นมแม่คือรากฐานแห่งชีวิต เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของร่างกายมนุษย์ ที่กลั่นเลือดจากร่างกายในช่วงหลังคลอด ให้กลายเป็นน้ำนมที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่เหมาะกับลูกน้อยแรกเกิด เพราะนมแม่คือวัคซีนหยดแรกที่จะช่วยปกป้องลูกน้อย และเสริมภูมิคุ้มกันให้กับก้าวแรกของการเจริญเติบโต โรงพยาบาลนับเป็นสถานที่แห่งแรกที่เด็กได้สัมผัสตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ขณะตั้งครรภ์ คลอด หลังคลอด และเด็กเล็ก ในปี 2548 โรงพยาบาลศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น ขับเคลื่อนนโยบายอย่างจริงจังสู่แม่และลูก ตั้งแต่ช่วงฝากครรภ์ให้คำปรึกษา การเตรียมตัวให้มีน้ำนมหลังคลอด สอนวิธีการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เทคนิคต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ให้ลูกได้กินนมแม่อย่างเดียว 6 เดือน ปัจจุบันคุณแม่ทุกคนสามารถมาใช้บริการได้ ถึงแม้จะไม่ได้ฝากครรภ์กับเรา ตลอดจนมีการขับเคลื่อนดำเนินงานของเขตสุขภาพที่ 7 ดูแลเครือข่ายหน่วยบริการสาธารณสุข 4 จังหวัด ได้แก่ร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม และกาฬสินธุ์ ให้คำแนะนำสนับสนุนองค์ความรู้ การจัดมุมนมแม่ในสถานบริการ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐาน โดยมีโมเดลมุมนมแม่ของศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น ที่มีไว้สำหรับเจ้าหน้าที่ และผู้รับบริการเป็นต้นแบบให้ทุกพื้นที่ได้นำไปปรับใช้ และพัฒนาเหมาะสมตามพื้นที่ของตนเอง ในปี 2564 เราได้มีการขยายเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย คือกลุ่มวัยทำงาน โดยเข้าไปส่งเสริมมุมนมแม่ในสถานประกอบการ เป็นต้นแบบการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่
ถ้าบริษัทไม่มีอะไรให้หรืออะไรเงี้ยคือเดือนนึงก็ประมาณ 4-5 พันที่ต้องซื้อนมให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันประหยัดค่าใช้จ่ายให้เราได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าลูกคนแรกก็ประมาณ2 ปี ซื้อนมให้ลูกคนแรกด้วยคนที่สองก็กินนมเรามันก็ประหยัดได้เยอะมากเลยค่ะ
เราก็พยายามดูแลพนักงานให้ดีที่สุดอยากให้พนักงานมาทำงานโดยไม่ใช้เงินสักบาทเลย ก็ดีใจที่พนักงานใช้แล้วก็เห็นความสำคัญของมุมนมแม่
คลินิกนมแม่เรายังมีโครงการภาคีเครือข่ายส่งรักส่งนมจากอกแม่สู่ลูกนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เครือข่ายเราก็จะมีสายการบินและบริษัทขนส่งนะคะ เราได้รับการตอบรับจากคุณแม่ที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัด เราก็ได้ผลักดันโครงการนี้เข้าสู่กรมอนามัยเป็นผู้ดูแลหลักนะคะ ดิฉันก็ได้เป็นแอดมินในการร่วมตอบปัญหาแอปพลิเคชัน LINE โดยมีผู้ใช้บริการมากกว่า 4,140 user นะคะ ภายใต้โครงการส่งนมส่งรักจากอกแม่สู่ลูก เรามาร่วมกันส่งเสริมการเลี้ยงลูกนมแม่กันนะคะ
ไม่ว่าลูกจะอยู่ใกล้หรือไกล เราจะเป็นสะพานให้สายใยของแม่และลูกได้เชื่อมต่อถึงกันให้ได้มากที่สุด เพราะนมแม่เปรียบเป็นรากแก้วของการวางรากฐาน ให้เด็กไทยมีต้นทุนชีวิตที่ดี หากชีวิตเปรียบเป็นการเรียนรู้ นมแม่ก็เปรียบเป็นรากฐานของการเรียนรู้ตลอดชีวิต